คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของผังเลขเด็ดผังเลขเด็ดงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ผังเลขเด็ดให้เลข 2 เลข 4 เลข 6 เลข 3 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาผังเลขเด็ดให้เลข 7 เลข 1 เลข 9 เลข 0 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 594 เลขท้าย 2 ตัวออก 14 ให้เลข 7 เลข 1 เลข 9 เลข 0 เข้าเลข 1 กับเลข 9 เลข 1 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวเลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ผังเลขเด็ดอยากจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อเลขดาวพระศุกร์งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เลขดาวพระศุกร์ให้เลข 8 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 82 84 86 08 38 58 98 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 72 74 76 07 37 57 97 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขดาวพระศุกร์ให้ 49 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 594 ให้ 49 ออก 94 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขดาวพระศุกร์อยากจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อเลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มให้เลข 5 เลข 2 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 54 58 59 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 20 24 28 29 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 64 68 69 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่ม ให้ 94 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 594 ให้ 94 ออก 94 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มอยากจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อปราสาทเพชรพันล้านงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ปราสาทเพชรพันล้านให้เลข 5 เลข 0 เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 52 58 59 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 02 08 09 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 42 48 49 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปราสาทเพชรพันล้านให้ 94 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 594 ให้ 94 ออก 94 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ ปราสาทเพชรพันล้านยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อยฟันธงเลขออนไลน์งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ฟันธงเลขออนไลน์ให้เลข 5 เลข 0 เลข 6 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 52 53 58 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 02 03 08 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 62 63 68 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 72 73 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟันธงเลขออนไลน์ให้ 49 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 594 ให้ 49 ออก 94 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้ฟันธงเลขออนไลน์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อรหัสล็อกเลขลับงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 รหัสล็อกเลขลับให้เลข 9 เลข 6 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 91 94 98 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 61 64 68 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 51 54 58 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารหัสล็อกเลขลับให้ 41 กับ 45 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 594 เลขท้าย 2 ตัวออก 14 ให้ 41 กับ 45 45 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 41 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รหัสล็อกเลขลับยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อที่อุดมทรัพย์งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 อุดมทรัพย์ให้เลข 5 เลข 7 เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 54 58 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 73 79 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 16 18 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอุดมทรัพย์ให้ 49 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 594 ให้ 49 ออก 94 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อุดมทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อเลขลับกุแตกงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เลขลับกุแตกให้เลข 9 เลข 8 เลข 1 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 92 96 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 87 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 13 19 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 54 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขลับกุแตกให้ 41 กับ 49 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 594 เลขท้าย 2 ตัวออก 14 ให้ 41 กับ 49 41 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัว 49 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขลับกุแตกอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม มาต่อครับมาต่อร้อนปลอดแตกงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ร้อนปลอดแตกให้เลข 5 กับเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 56 58 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 20 27 29 ชุด 3 ตัวให้ 513 205 742 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาร้อนปลอดแตกให้เลข 1 กับเลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก594 เลขท้าย 2 ตัวออก 14 ให้เลข 1 กับเลข 9 เลข 1 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวเลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่างวดนี้ร้อนปลอดแตกยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า มาต่อครับมาต่ออยากรวยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 อยากรวยให้เลข 7 กับเลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 72 73 75 76 78 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 12 13 15 16 18 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอยากรวยให้ 54 กับ 59 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 594 ให้ 54 กับ 59 54 กับ 59 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อยากรวยจะให้เข้าเป้าอีกไหม มาต่อครับมาต่อเลขดังตามกระแสงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เลขดังตามกระแสให้เลข 8 เลข 9 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 81 83 84 86 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 92 93 94 95 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 71 72 73 76 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขดังตามกระแสให้ 41 กับ 45 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 594 เลขท้าย 2 ตัวออก 14 ให้ 41 กับ 45 41 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัว 45 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ เลขดังตามกระแสยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า มาต่อครับมาต่อลอตเตอรี่ชี้โชคงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลข 8 เลข 5 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 81 84 89 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 51 54 59 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 20 21 24 29 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลอตเตอรี่ชี้โชคให้ 95 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 594 ให้ 95 95 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ลอตเตอรี่ชี้โชคจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อสุดติ่งกระดิ่งทองงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 สุดติ่งกระดิ่งทองให้เลข 6 เลข 4 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 6 2 6 7 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 1 4 3 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 8 0 8 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สุดติ่งกระดิ่งทอง จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อเทพคำนวณเลข VIP งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เทพคำนวณเลข VIP ให้เลข 6 เลข 8 เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 65 67 69 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 85 87 89 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 45 47 49 ชุด 3 ตัวให้ 627 860 138 487 549สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ เทพคำนวณเลข VIP จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อสยามเลขรวยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 สยามเลขรวยให้เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ 90 92 95 89 19 49 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ สยามเลขรวยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อรวยออนไลน์งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 รวยออนไลน์ให้เลข 7 ตัวเดียวให้เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 73 78 79 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยออนไลน์จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น 16 36 76 03 04 07 ชุดเด่น 836 876 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ